เพิ่มพลังครับ โอ้โห อยู่ไกลๆก็ต้องโดน ไอ้นี่ครับ เสร็จไปคนนึง เพิ่มพลังครับ เนี่ยแทบหมด ช่วยมันด้วยสิ มันมาแน่ว่ะ มัน reflect ว่ะ เรียบร้อย แตก เพิ่มพลังครับ เรียบร้อยไปคนนึงว้าวคือเราเน้นแรงๆไปเลยเว้ยทีเดียวเว้ย เสร็จดี <laughs> แหมจ้องอยู่นะสบตากันปิ๊งปิ๊ง สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูชารังก้าใช้ Striker กันโอ้โห โคตรเก่าเลยเซตนี้นะมาโถ ซึ่ง Striker เนี่ยครับผมมันเป็นเซตที่มากับเจ้าชารังก้าเลย ซึ่งมันเป็นอาวุธที่เจ้าชารังก้าประจำตัวมาครับผมดูสีสิแหมเข้ากันทั้งน้ำเงินเหลืองว้าสำหรับ Striker นะผมเป็นอาวุธ tier 3นะเลเวล 25 ครับ damage จะอยู่ที่ 31,782 ยิงที่ระยะ 800 เมตร reload 8 วินาที แล้วยิ่งเราสะสมประจุให้เต็มครับผมมันก็จะยิงแรงขึ้น ถ้าเกิดประจุน้อยๆมันก็จะเบาหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาใช้อาวุธประเภทนี้ทั้งพวก Shock Train Striker หรือว่า Weber Wolf นั้นครับผมชาร์จให้เต็มอ่ะมันจะยิงแรงกว่าเรายิงรัวๆครับนักบินผมจะใช้เป็นอย่างลีนะครับผม skill ต่างๆก็ตามนี้เลยเน้นยิงแรงเลยดูดิเป็นแผงอ๋อ และนี่ผมใช้ skill ตัวนี้ด้วยครับผมจะยิงแรงขึ้นอีก 18.75% แต่ว่าจะไม่สามารถใช้ skill รองได้ skill รองของเจ้าชาลังก้านี่คือทำให้ศัตรูตัวแดงอะนะอันนั้นก็จะใช้ไม่ได้ครับแต่ยิงแรงขึ้นโคตรเยอะเฮ้ยต้องลองสำหรับความเชี่ยวชาญก็ต้องเป็น damage dealer แน่นอนอยู่แล้วตัวนี้ครับผม Nuclear Amplify แล้วก็ Cannibal Reactor ครับไปครับเพื่อนๆพาเจ้าชารังก้าหุ่น tier 3ที่ใช้อาวุธ Striker tier 3เช่นเดียวกันลงสนามกันดีกว่าตอนนี้มันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ชารังก้าจ้า มาจิมาดูจิว้าว เรียบร้อยครับโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ มาละ800ว่ะ โอเคตัวนี้ครับ900เมตรไม่ได้นะตัวนี้600เมตรครับ โผล่มายัง เฮ้ยอะไรซิ่งมาเลยเอาละเบอร์ซาริแยมาแล้ว800เมตรเข้า800เมตรก่อนมาเพิ่มพลังครับ เสร็จเลย <laughs> นี่แหละนี่แหละมันช่างรุนแรงเฮ้ยแลนสล็อตครับ นะเฮ้ยไม่เข้าเลยติดโล่หมดเลยว่ะ ว้าวว้าว เพิ่มพลังครับ เล็งลุกแต่ล็อกเป้าตัวไหนเนี่ย นี่ไงนี่ไงเรียบร้อย Titan Slayer ครับผม อย่าเข้ามาใกล้เราพอขออยู่ห่างๆ <laughs> เนี่ยเพิ่มพลังเพิ่มพลังเพิ่ม speed ครับนี่แหละตัวนี้แหละ เฮ้ยแพะทิ้งว่ะทิ้งว่ะ นั่นไง สวยแล้วสวยแล้ว ไอ้ทิ้งไอ้ทิ้ง โอ้ย เพิ่มพลังครับ เนี่ยแทบหมดแทบหมด โอ้โห โอ้โห พี่ช่วยมันด้วยสิมันมาแน่ว่ะ มัน reflect ว่ะ เรียบร้อยแตกสักตัวกันนะเฮ้ยโดนล็อกเสร็จเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย raptor ครับโอ้ยเร็ว เพิ่มพลังครับ เรียบร้อยไปคนนึงว้าวคือเราเน้นแรงๆไปเลยเว้ยทีเดียวเว้ย บลายครับ เอาเข้าไปเอาเข้าไปโอ้ยโอ้ย เอาดิเอาดิมา กิฟฟินมากิฟฟินมีโล่ว่ะ เฮ้ยเหลือตัวหมดแล้ว เกินระยะเถอะ <laughs> โอ้โหบลายครับ เสร็จกัน นั่นไงแลนสล็อตโคตรซิ่งอ่ะ โอ้ยโล่แตกยังโล่แตกยัง เอาอีกเฮ้ยมันเยอะแยะไปหมดเว้ย อะไรวะฮะ เสร็จกัน พี่ชาต้องมาแล้ว <laughs> โอเคนู่นครับดาบเหรอเพิ่มพลังครับ <laughs> อยู่ไกลๆก็ต้องโดน ไอ้นี่ครับ เสร็จไปคนนึงหูอุ้ยมาแล้วนั่นไงไอ้ตัวร้ายไอ้ตัวร้ายเมื่อกี้ ไปเอาให้พ้นเฮ้ยมันเร็วเนาะเพิ่มพลังครับ ไม่เข้ามันเด้งสู้ว่ะ fast fast เอ็กซ์เพง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เพื่อน นั่นไงเพื่อนหายหมดแล้วอ่ะแล้วเราหนีไม่ทันแน่ๆโอเคครับเราเพนก่อนแล้วกันนะ ไม่ไหวจริงๆว่ะ อีปืนนี่โคตรแรงเลย สักหน่อยก่อนแหมสักนิดนึงไปเราพ้น <laughs> เอาให้พ้นก่อนเอาให้ชัวร์อุ้ยอุ้ยดักเหรอ มีโล่สองชั้นเหรอ โอเคครับพ้นระยะมันแล้วมั้ง โอเคเฮ้ยดักมันโล่หนึบจังวะ นั่นไงนั่นไงโอ้โห โอ้ยโอ้ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกติดแล้วครับ สักหน่อยก่อน <laughs> ยันแม่ลงไปครับ ตัวนี้ครับ เอาไปอีกทีนึงเอาไปอีกคนนึงไอ้ตัวนี้นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไครซิสนี่อ๋อไครซิสครับ เอาไปดีเอาไปดีมั่วเฮ้ยดาบ โอ้ยโอ้ยใครสิทธิ์โผล่มาดิโผล่มาดิ มา ซึบเฮ้ยติดไอ้บ้า ติดอีก โผล่แล้วโผล่แล้ว นั่นแหละแหมเรายังชาร์จไม่เต็มไง เฮ้ยนี่ครับสกอร์เปียนเหรอ เอ้ยแทบหมดแทบหมด <laughs> โอ้ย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 ไหนไหนไหนอยู่นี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 ่รอชาร์จเต็มครับ เฮ้ยแอตลาสว่ะ เอาลูชาดอไปก่อนโอ้ มันมาแน่ครับ โดดมันโดดเดี๋ยวนะเราเล่นตัวนี้ดีกว่ารอโล่หมดครับ นี่ไงครึ่งหลอดครับ มันโดดแล้วจ้าโดดแล้วจ้า หันหลังมาดิหันหลังมาดิเฮ้ยโอ้ย นั่นไง ถึงอีก เซ็งเลย สักหน่อยก่อนช่วยเพื่อนก่อน ไม่ได้ครับ เสร็จกัน เฮ้ย ชารังกา ตัวนี้ครับเพิ่มพลังครับ ทู <laughs> อากางโล่ไม่ทันแล้ว นะ ตัวนู้นดีกว่าตัวนู้นดีกว่า นี่800 เมตรเหรอ โอเคแบ็คเรียวเล่ครับ รอครับรอเบสเวียโล่หมดเฮ้ยมีโล่ใหญ่ว่ะมีโล่อีกอันนึงว่ะเฮ้ยเกินระยะ โอ้ยเกินก่อนเอาเกินก่อน ชึบมาไม่ทันเลย มา โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปครับเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ได้ไหม โอเคครับ เอาบักโจ๊กแหมหายตัวเฉย เฮ้ยเกินโอ้โหเกินระยะว่ะ โอ้ย เดี๋ยว โอเค โอเค เราค่อยๆไปครับเฮ้ยเทส เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ไงโอ้ยเราลืมเปิด skill ด้วยแหม มันเยอะมันเยอะยิงทีนึงมันต้องใช้เยอะ <laughs> เทสจะมายังเฮ้ยหมีกิ้งเร็วมากครับเพิ่มพลังครับ อ้าวมีโล่ซะด้วยนะ แหม ซึบซึบ พี่ปักโจ๊กปักโจ๊ก อ้าว โถเอ้ยไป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 แป๊บเดียวแหละ reload อะ ไหนอีกเฮ้ยนี่โจ๊กโจ๊กอ่ะเสร็จเลย เพิ่มพลังครับ เสร็จไปโอ้โห โอ้โห เจ็บปวด เนี่ยชาลังก้าผมว่าเล่นได้ปืน original เลยนะปืนนี้มันคู่กับชาลังก้ามานานมากเลยนะ โอเคครับ ตัวนี้อะไรเอ่ยฮัลโหลบักโจ๊กครับ ใช่โจ๊กไหม เทสเสร็จดีครับ โคตรแรงอ่ะโอเคนี่เรา speed แล้วครับ โอ้โหแทบหมดครับ แทบหมดนะแทบหมดนะเดี๋ยวมา เอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลยนี่แหละนี่แหละ รอครับรอครับ เฮ้ยตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวอะไรวะเนี่ยบินมาป่ะ เพิ่มพลังครับ เฮ้ยดาบ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เราหาตัวที่ ชึบโอ้โหจะยิงหรือเปล่าเปลี่ยนเป้า โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรายังไม่ได้เต็มไงเรายังไม่เต็มไง เฮ้ยนี่คาจิเหรอ โอเค มา เราจะต้อง ก็เอาดีก็เอาดี นี่ไล่ไล่ไล่เจอยันแม่ไล่มาเจอยันแม่ไล่มา เหลืออีก2คนครับ โอ้ยเราเข้าระยะ600ไม่ได้นะ นี่ไงลุยเลยครับพี่ลุยเลยครับพี่ เดี๋ยวโดนไปโดนไปอ๋อเฮ้ยตัวนี้ครับ ไปค่อยๆไปครับค่อยๆย่องไปเฮ้ย ว้าว ว้าวโดดครับ กระแทกมากระแทกโลไม่ปิดด้วยแสดงว่าไม่ได้ใช้ไอ้ตัวนั้นนะ โอ้โห มาเอาเสาก็ได้วะไม่มีอะไรแล้ว โหจ่ออยู่บ้านขนาดนี้จะเหลือหรือ ว้า <laughs> จบเลยอะไรเนี่ย ชานองก้าจ้า โอ้โห เสร็จดี <laughs> แหมจ้องอยู่นะสบตากันปิ๊งปิ๊ง มาครับมา อะไรวะเนี่ยโผล่มาดิโผล่มาดิมา แหมไม่โผล่เว้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอามิโร่ด้วยครับเฮ้ย ตัวอะไรวะ แหมเอาจังเอาจังเอาจัง อ๋อไอหมอดิใช่ไหม อ่ะเรายังชิ่งเข้าบ้างนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสักหน่อยก่อนครับ ติด last stand ไป ปืนเราแดงไง เอ้า หายตัวอีก เอาไปก่อนครับผมยานแม่ลงไป เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครสิเหรอ ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะขอชิ่งก่อนได้ป่ะ เรียบร้อยไปคนนึงอ่ะให้อะไรแวบๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเก็บ <laughs> เก็บขวาดเรียบร้อย อย่าโผล่มาแล้วกัน ตัวนู้นครับเพิ่มพลังครับ เอาไป Titan Slayer ครับ ตัวเล็กๆน้อยๆก็เอาไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาใกล้มาก โอเคเราเข้าใจแล้วว่าเขาคือใคร แหม รีบเลยนะโอ้โห เพนดิจ๊ะ โอ้โห โอ้ยโอ้ย แน่แน่แน่ เราเข้าไปหาพวกเราก่อนครับ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอ้โหแทบหมดแทบหมด นั่นไงตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเบอร์ซาเลียสวยแล้วโอ้โหดีไม่โดน แอบก่อนครับ เกือบ เพิ่มพลังครับ แทบหมด กลับมาโลกจอดแล้ว โอ้โหคือ อาวุธประเภทนี้800 เมตรอย่างเงี้ยนะมันเป็นที่หมายตาเหลือเกินคือเรารู้แหละว่าเราก็สร้างความหัวร้อนศัตรูเกิดมายิงชุ่มเลือดหายไปครึ่งหนึ่งยิงชุ่มหนึ่งปิวเลยแล้วดีถ้าเกิดสะสม nuclear amplify ได้ท้ายๆเกมนี่โคตรแรง one hit one kill เว้ย แล้วก็แน่ๆเรามีอย่างไอ้เจ้าเทสใช่ไหมบุกเข้ามาไททันแอตลาสบุกเข้ามาแล้วยิ่งแอตลาสเนี่ยตอนนี้นะมันเยอะมากๆเลยอะแล้วคือชลังก้ามันก็ไม่สามารถเจาะโล่ได้เหมือนเบอร์เซเลียไงแต่โดยส่วนตัวผมว่าเฮ้ยมันเล่นได้เว้ยถ้าเกิดเขาไม่สนใจเรา <laughs> อันนั้นก็อย่างว่าเป็นอาวุธ800 เมตรผมเราก็ยิงสะสม damage ไปเรื่อยๆนะเจอใครก็ยิงครับผมอย่าปล่อยให้ปืนมันว่างแต่ว่าต้องใช้ให้เต็มก่อนนะแต่ผมว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมี Striker ใช่ไหมใช้กับเบอร์เซเลียดีกว่าชลังก้าแหมมันก็3ปืนใหญ่เหมือนเบอร์เซเลียแต่ว่าเจาะโล่ไม่ได้เหมือนไททันธนูเบอร์เซเลียไง ดีกว่าที่เห็นครับผมถ้าเกิดมันมี skill หรือมีนักบินของมันเฮ้ยเจาะโล่ได้เนี่ยผมก็ว่าก็ work เช่นเดียวกันครับน่าจะเอากลับมาเล่นได้เลยแหละแล้วเพื่อนล่ะครับตอนนี้ยังใช้ชลังก้าอยู่หรือเปล่าแล้วใช้กับอาวุธอะไรก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและชลังก้าขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล